ค่ะก็ตัว SCB นะคะเมื่อวานเขามีการประกาศมาในฝั่งของตัวตลาดหลักทรัพย์แหละว่าเขาจะยุติการให้บริการ Robinhood นะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะยุติการให้บริการตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมปี 24อะนะคะก็คือปีนี้อะนะคะ ซึ่งเบื้องต้นอะนะคะทาง SCB เนี่ยเขามีการชี้แจงอะนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเหมือนกับว่าได้ทำตามภารกิจที่ช่วยเหลือสังคมอะนะคะในเรื่องของตัวการระบาดของโควิด -19 เนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยในฝั่งของตัว Robinhood ในอนาคตถัดไปก็จะไม่มีแอปพลิเคชันนี้แล้ว โดยรวมอะนะคะข่าวนี้เนี่ยเรามองเป็นกลางถามว่าทำไม
อืม
บอกเลยว่า Short Term เนี่ยมันจะเป็นลบก่อนแต่มันจะเป็นบวกสำหรับ Long Term นะคะคุณอาทิตย์ก็ Short Term ถามว่าทำไมเป็นลบอย่างแรกเลยนะคะเดี๋ยวสิ่งที่เราจะเห็นนะคะในปี24อย่างที่1คือในฝั่งของตัวการบันทึกขาดทุนจากการดำเนินงานในฝั่งของตัว Robinhood เนี่ยมันจะบันทึกมา7เดือน ซึ่ง7เดือนนี้อะนะคะเราประเมินคร่าวๆเนี่ยจะบันทึกเข้ามา
อืม
1,200 ถึง 1,300 ล้านอะนะคะอย่างที่2อันนี้จะเป็น one time เข้ามาแล้วเป็น extra เข้ามาเลยคือพอยุติในฝั่งของตัว Robinhood สิ่งที่จะตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในฝั่งของตัวค่าใช้จ่ายด้อยค่า asset หรือว่า impairment asset อะนะคะซึ่งหลักๆก็คือซอฟต์แวร์เนี่ยแหละ เบื้องต้นอะนะคะเราคาดว่าจะบันทึกเข้ามาเนี่ย 1,500 ถึง 2,000 ล้านถ้าเรารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นอะนะคะมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 ถึง 3,300 อะนะคะก็คือ อันเนี้ยมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งถ้าสมมุติว่าดูในฝั่งของที่เราคาดขาดทุนไว้อะนะคะคุณอาทิตย์เราทำไว้ปีเนี้ย ขาดทุนของตัว Robinhood เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านพูดง่ายๆว่าขาดทุนที่กำลังจะบันทึกในปี24เนี่ยมันจะมากกว่าที่เราเคยคาดไว้มันก็จะกระทบต่อในฝั่งของตัวกำไรของเราอะนะคะมี
อืม
downside เนี่ยประมาณ 2-3% อันนี้เป็นสิ่งที่เราบอกว่า
ครับ
Short Term เนี่ยมันเป็นลบ แต่ถามว่า Long Term เดี๋ยวพอเขาไม่ได้มีในเรื่องของตัวการให้บริการ Robinhood แล้วเนี่ยแน่นอนว่าปกติที่ทาง SCB เขารับรู้เป็น loss มา มันก็จะไม่มีแล้วก้อนนี้ซึ่งเบื้องต้นนะคะเรามองว่าตั้งแต่ปี25เป็นต้นไปเนี่ย
อืม
ที่ปกติRobinhood จะรับรู้ขาดทุนมา ตลอดทุกปีนะคะมันจะไม่มีเบื้องต้นที่เราคาดไว้เนี่ยก็คือปี25นะคะกับปี26เราทำไว้คร่าวๆเนี่ยปีละประมาณ2,000 ล้านเหมือนกันก็ง่ายๆว่าปี25เนี่ยทำไว้ประมาณ 1,800 ล้านแล้วก็ปี26ทำไว้ขาดทุนประมาณ 1,600 นะคะพอมันไม่มีปุ๊บแน่นอนกำไรของเราก็จะมี upside อะนะคะคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ 3-4% ก็โดยสรุปง่ายๆเนี่ยคือ Short Term อะมันจะมีการบันทึกค่าใช้จ่ายเข้ามาก่อนมันเลยทำให้ Short Term เนี่ยเป็นลบแต่ว่าถ้าเรามองภาพ Long Term ตั้งแต่ปี25ไปอะนะคะมันจะไม่มีตัวดึงในฝั่งของตัวกำไรจากทาง SCB แล้วมันก็เลยจะทำให้กำไรอะนะคะของเราเนี่ยมี upside ค่ะ
อืม เอ๊ะกรณีของ Robinhood ที่เขาปิดไปเนี่ยครับคุณจูนมันจะเกิดคำถามไหมคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือ SCB เขาไปลงทุนในหลากหลายธุรกิจที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยเยอะมากนะครับทีนี้มันจะเกิดคำถามไหมว่าเอ๊ะ Robinhood คุณก็ไม่ success แล้วเนี่ยแล้วไอ้อื่นๆที่คุณไปลงทุนเนี่ย มันจะไม่ success ด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยมันจะเกิดเป็น คำถามเชิงลบ ในเคสแบบนี้เกิดขึ้นได้ไหมครับคุณจูน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะคุณอาทิตย์ก็แน่นอนอะนะคะช่วงที่ผ่านมาพอเขาเปลี่ยนจากSCB เป็น SCBX อะนะคะเขาก็จะมีบริษัทย่อยๆของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ณปัจจุบันก็จะมีในฝั่งของตัว
อืม
Gen 2 กับ Gen 3อะนะคะที่ทาง SCB เขาอยากที่จะไปถามว่าจะเกิดคำถามไหมว่าแล้วบริษัทอื่นจะเป็นยังไงบ้างแน่นอนเราเชื่อว่านักลงทุนต้องตั้งคำถามนี้แน่นอนอะนะคะเพราะว่าGen 2 กับ Gen 3มันก็คล้ายๆกับเป็น New S Curve ของตัวทาง SCB เนี่ยแหละ แต่เบื้องต้นอะนะคะเรามองว่าถ้าเป็นธุรกิจอื่นทาง SCB เขาก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณเชิงลบอะไรมานะคะดังนั้นเราก็เลยมองว่า
อืม
ธุรกิจอื่นเนี่ยเขาก็มองเป็นการต่อยอดในอนาคตมากกว่านะคะ ในเรื่องของตัว Robinhood อย่างแรกที่ทาง SCB จะได้คือในฝั่งของตัว Database เราก็มองว่าในฝั่งของตัว
อือฮึ
Data ตรงเนี้ยเขาน่าจะนำไปใช้หรือว่าไปประยุกต์ต่อในฝั่งของตัวธุรกิจอื่นๆของเขาได้นะคะเราก็มองว่าณปัจจุบันเนี่ยในฝั่งของตัว Gen 2 Gen 3 ยังมองเหมือนเดิมนะคะถ้าไม่ใช่ในฝั่งตัว Robinhood เนี่ยก็มองว่าน่าจะยังดำเนินการต่อไปได้ค่ะ
อืมคือยังไม่ได้เห็นสัญญาณที่มันติดลบเยอะๆเหมือนกับ Robinhood ประมาณอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเรามาดูในฝั่งของตัว Gen 2 Gen 2เนี่ยจริงๆถ้ามองภาพทั้งปีเนี่ยมัน
อืม
contribute กำไรมาเล็กน้อยนะคะ Gen 2 หลักๆก็จะมีฝั่งของตัว
อ๋อ
CardX AutoX เนี่ยแหละเป็น2ธุรกิจหลักนะคะซึ่ง CardX เรามองว่าเขาน่าจะทำได้แน่นอนในอนาคตอะนะคะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ดึงออกมาจากแบงก์แล้วก็มาปัดฝุ่นอะนะคะถึงแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงหลังบ้านหรือว่าปรับปรุงในฝั่งของตัว Part Collection หรือการตามหนี้อะนะคะแต่เราเชื่อว่าเขาเนี่ยเหมือนกับมีฐานข้อมูลเยอะอยู่แล้วแล้วก็ดำเนินธุรกิจในฝั่งของตัว บัตรเครดิตมานานแน่นอนว่าการต่อยอดในอนาคตเนี่ยก็น่าจะทำได้ไม่ยากอะนะคะสำหรับธุรกิจอื่นๆ มันก็เป็นโอกาสในการต่อยอดของตัวแบงก์อะนะคะก็ เราให้ภาพแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวรอติดตามดีกว่าเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย contribute หลักๆมาจากทาง SCB X อะนะคะมันก็ยังมาจาก SCB Bank อยู่ก็เลย
อืม
มองว่าถึงแม้ว่าในเรื่องของตัวธุรกิจย่อยๆของเขาเนี่ยอาจจะยังมี loss บ้างในช่วงเริ่มต้นอะนะคะยังไม่ได้กระทบในฝั่งของตัว ภาพรวมของตัวบริษัทแม่อย่างมีนัยสำคัญอะนะคะ
ครับผมอะก็สบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับคุณจูนอะวันนี้ขอบคุณคุณจูนมากๆนะครับในส่วนของ KBank และก็ SCB ครับ
ขอบคุณค่ะ